ว้าวอีกแล้วครับทุกคนอีกแล้วอีกแล้วดูสิครับถนนคอนกรีตมีความหนาขนาดนี้เลยเหรอครับโอ้โห โอ้โหครับทุกคนเนี่ยคอนกรีตที่เป็นถนน หมู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้แต่อยู่ในป่าครับตอนนี้อยู่ในป่าครับบ่าวแจ๊บจะเดินไปตรงนู้นนะฮะตรงจุดนี้น่าสนใจมากบ่าวแจ๊บขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศนะฮะดูนะครับผม ดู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 โอ้โห ทุกคนดูสิครับนี่ฮะอือหือ นะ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 บ่าวแจ๊บจะพาทุกคนมาดู นะเดินมาตรงนี้ฮะเดินมาตรงนี้ตรงนู้นครับอู้สวยงามมากโอ้ประเทศไทยทำไมมันสวยขนาดนี้นะทุกคนโอ้ดูสิครับ ไม่ให้ชื่นชมจะให้ทำยังไงล่ะครับก็เขาทำดีทำสวยฮะโอ้โหบอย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 มาดูสักหน่อยมาดูกันสักหน่อยนะครับประเทศไทยเนี่ยประเทศที่บอยเนี่ยนะ อยากได้ดินแดนของเขาใช่ไหมล่ะ แต่ก็ไม่ได้หรอกของใครของมันเนาะก็ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่กันแล้วนะตอนนี้เรามาชื่นชมกันดีกว่านะบอยมาชื่นชมมาดูการพัฒนาของประเทศไทยมาเอาเป็นแบบอย่างดีกว่านะ อย่าไปเบียดเบียนอย่าไปอิจฉาเขาเลยเพราะเขาเจริญแล้วเราเจริญรอยตามนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะบอยนะมาดูกันครับ ดูฮะอู้มาเชื่อมตรงนี้ครับถนนตรงนี้มาเชื่อมตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินมาดูตรงนี้ฮะมาชมตรงนี้นะครับผมมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ ความสวยงามการพัฒนาของประเทศไทยพี่น้องช่วงค่ำๆนี่ตอนนี้ผมจะอยู่ที่ อ่าจังหวัดศรีสะเกษนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตำบลอะไรอำเภออะไรไม่รู้นะครับทุกคน บ่าวแจ๊บบ่ได้ฮู้ปานนั่นแต่บ่าวแจ๊บมาเห็นแล้วสวยงามอยากจะถ่ายทอดความสวยงามนี้ให้ทุกคนได้ดูกันฮะให้ทุกคนได้มองได้ชมครับทุกคนไปดูกันครับผมไปดูกันไปดูกันเลย นี่ครับโอ้โหดูสิครับดูสิครับ โอ้ ว้าวอุ้ยตรงนี้ตรงเป็นสะพานครับเป็นสะพานครับเอ้าตรงนั้นเพื่อนผมแวบๆอยู่ตรงนั้นครับ นั่นก็คือบ่าวโบ้นั่นเองโอ้โหดูสิครับ ดูครับดูครับดูครับอู้ตรงนี้ถึงสุดยอดฮะโอ้สะพานอะไรจะแบบสวยงามฮะโอ้โหนี่ฮะ ดีสิดีมากๆเลยครับทุกคนโอ้โห ดูครับเฮ้ยเป็นสะพานที่แบบว่า อ่าเนี่ยกำแพงสะพานดูนะทุกคนนะ เนี่ย หนามากครับ สามารถขึ้นไปไต่ข้างบนนี้ได้เลยฮะขึ้นไปไต่ข้างบนนี้ได้เลยฮะเดินได้เลยฮะทุกคนแต่ก็ อ่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขึ้นนะครับทุกคน นี่ฮะเพราะว่ามันมีหลายทางให้เดินได้ครับทุกคนโอ้โห เป็นแม่น้ำครับทุกคนอุ้ยสะพานนี่สวยงามมากสวยงามมากครับทุกคนนะ โอ้เป็นเป็นสะพานของหมู่บ้านที่แบบว่าก็ห่างไกลจากตัวเมืองอยู่นะตรงนี้เนี่ยดูเบิ้งทุกคนอ้าทิโถ อุ้ยอุ้ยประเทศไทยประเทศไทยทำไมสวยขนาดนี้ประเทศไทยทำไมสวยขนาดนี้โอ้ ดูดูป้ายดูป้ายพี่น้องโอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้โห ประเทศไทยพี่น้องเบิงเบิงปกติเขมรเขาจึงอิจฉาเนาะเขาอยากได้อยู่แล้วเขมรอยากเคลมโอ้โห ดูสิครับผมดูสิครับ เดี๋ยวบ่าวแจ๊บจะมาดูตรงแม่น้ำตรงนี้ทำไมมันยาวจังนะสะพานพี่น้อง คือเง่าคักเง่าแน่แท้พี่ อ้าต คืออ่า คือแบบว่าเป็นเป็นมันจะเป็นเป็นต่างจังหวัดเป็นบ้านนอกอย่างก็ตามเนาะทุกคนเนาะอ่างบประมาณการก่อสร้างนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเนาะอาจจะกระจายมาจากศูนย์กลางเลยก็ให้แต่ละพื้นที่บริหารให้แต่ละพื้นที่บ่เนาะนะคงจะไม่ใช่ของจังหวัดใครจังหวัดมันนะ ดูสิครับทุกคนโอ้โห ตรงนี้มันเห็นเป็นสะพานยาวเลยพี่น้อง แม่น้ำอยู่ตรงนั้นนะ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นหนอง แต่มันเห็นยกสะพานขึ้นไปหมดเลย ป้ามูลค่าการสร้างตัวเด้พี่น้องเนาะนี่โอ้ นะพี่น้องเบิ่งดูสวยงามขนาดมีไฟส่องสว่างยามค่ำคืนด้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ตอนนี้ยังบ่เห็นหมู่บ้านพุ่นน่าจะเป็นหมู่บ้านนะอยู่ใกล้ๆนะอยู่สะพานนั่นนะ แต่ว่าป่าไม้เพิ่นยังดกหนาไอ้พี่น้องนะ อาทิโท พี่น้องดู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  ว้าวว้าวสุดๆเลยบอกจะว้าวมากๆเลยนี่ฮะทุกคนป้าทิโท โอ้ ตรงนั้นชาวบ้านเพิ่นอาจสิมาตกปลาบอกพี่น้อง อ๋อนี่นี่ ข้างล่างก็มีถนนนะ มีถนนมาเนี่ยนั่นนั่นมีสะพานอยู่ข้างล่างเห็นไหมเมื่อก่อนน่าจะเป็นสะพานเก่าพี่น้องเห็นบ่นะอยู่ข้างล่างนะโอ้สะพานซ้อนสะพานทุกคนเบิ่งเด้อเห็นบ่เห็นบ่เห็นที่ฮะนะทุกคนพี่น้องเห็นบ่ ตรงข้างบนนี่ยางได้นะเอาจริงมีความกว้างมีความหนาแต่ว่าเพิ่นบ่น่าจะยางดอกเพราะอันตรายถ้าถ้า ถ้าตกลงไปนี่มีความอันตรายนะครับทุกคน ก็แน่นอนแหละมันนเมื่อเป็น เขตนอกเขตชนบทพี่น้องรถก็อาจจะไม่เยอะมากนะทุกคนรถไม่เยอะมากนานๆวิ่งมาทีนึง แต่ดูถนนสิครับ ถนนสิครับ ยิ่งกว่าในตัวเมืองของบางประเทศอีกยิ่งกว่าจริงๆด้วยโอ้โห อันนี้สร้างใหญ่หนามากเอ๊ะผมแปลกใจนะส่วนมากผมไม่ค่อยเห็นหรอกอ่า ราวสะพานที่แบบตันแบบเนี้ยนะเป็นราวตันนะทุกคนดูดิเบิ่งเบิ่งเห็นบ่ ผู้ อันนี้บุรีบุรีข้างในบุรีกว้างนะตันนะแต่ว่าหนามีความกว้างนะเราจะไปดูนะเนี่ย คือบ่อแจ๊บเนี่ยประมาณยี่สิบเซนจริงๆบ่าวแจ๊บเคยวัดดูยี่สิบเซน นะฮะ อันนี้ประมาณสัก เกือบเกือบสามสิบเซนนะ เกือบสามสิบเซนผมว่าน่า น่าจะถึงสามสิบเซนด้วยซ้ำเนี่ยฮะเพราะหน้ามันถ้านับจากตรงนี้ไปโอ้สามสิบเซนครับ สามสิบเซนครับโอ้โห หน้ากว้างขนาดนี้ทุกคนว้าว ว้าอิจฉาพี่น้องเฮ้ยสวยงามจริงประเทศไทยสวยงามจริงๆครับประเทศไทยดูสิครับนี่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 พี่น้องโอ้ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะ พัฒนาแล้วพัฒนาอีกนะ ประเทศกำลังพัฒนาไม่หยุดพัฒนา สร้างสาพัฒนาตลอดเวลาครับผม โอ้โห แบบนี้ถ้าเพื่อนบ้านคิดว่าอยากจะทันอยากจะแซงอย่างที่บางประเทศพูดนี่นะ อยากจะถามว่าชาติไหนฮะ บอกตรงว่าชาติไหน จะแซงชาติไหนนะครับผม แต่ชาตินี้คงไม่ไหวฮะเอาไว้ชาติใหม่นะ อ้าว ตรงนั้นเป็นเป็นแม่น้ำก็เป็นการมีมีเขื่อนกั้นไว้นะทุกคน พอเห็นเห็นรถไปจอดอยู่ตรงนั้น โอ้ ประเทศไทยเนาะนะอ๋อ ตรงนี้นี่ สามารถแบบว่า มาเดินเล่นมายังตอนค่ำได้เลยเนาะ แต่ว่าเนื่องจากตรงนี้มันมีความห่างไกลจากชุมชนนะพี่น้องนะ มีความห่างไกลจากชุมชน ผู้คนก็อาจจะบ่ได้หลาย ก็เห็นคนมานั่งเล่นนะ น่าจะมาตกปลาด้วยซ้ำตรงนั้นเนาะว้าบ่าวแจ๊บอิจฉาอีหลีพี่น้องอิจฉาอีหลี แล้วก็ขอชื่นชมอีหลีประเทศไทยนี่โอ้ยบ่แม่นว่าเสแสร้งแกล้งเว้าเลยพี่น้อง ก็เลยแบบนี่นะเอาภาพเอาหลักฐานต่างๆมาให้ทุกคนได้เบิ่งตรงนี้นะว่าโอ้โหประเทศไทย คือที่สุดของความเจริญศรีวิไลพี่น้องโอ้โหสุดจริงๆพี่น้องเห็นบ่ล่ะ เส้นแบ่งนะ ตรงนี้เป็นไหล่ทาง เราก็สามารถเดินได้อย่างปลอดภัยทุกคนเนาะมีไหล่ทางครับแน่โอ้ยเพิ่นคือบ่เฮ็ดตรงไว้นั่นเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดตรงไปเลยไปนั่นเลยเฮ็ดตรงไว้นั่นเลยนะเพิ่นเกตโค้งไว้นั่นนี่อ่ะอันนั้นก็เป็นข้อสงสัยซื่อพี่น้องเนาะเพิ่นต้องมีอ่าสิ่งที่เพิ่นจำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้แหละนะหรือว่าเป็นแบบแผนของเพิ่นแหละเพิ่นยังเฮ็ดออกมาแบบนี้ แล้วก็กลายเป็นความสวยงามทุกคนเนาะกลายเป็นความสวยงามเนาะมันคล้ายๆกับเป็น step เป็น step เป็นอ่าไอเดียเนาะเป็นการออกแบบทุกคนนี่เบิ่งโอ้โหนี่ฮะสวยงามเหลือเกินพี่น้องโอ้ยดูสิครับผม มันก็เกิดเป็นคนไทยก็บอกว่ามีบุญก็ได้นะครับทุกคนเนาะที่อยู่ในประเทศที่อ่าประเทศชาติค่อนข้างเจริญศรีวิไลเพราะฉะนั้นความเจริญนี่คงไม่ใช่ว่าฟลุกได้มาไม่ใช่นะเป็นการอ่าเป็นการก่อสร้าง โอ้เมื่อสักครู่นี้มีแต้นตรงนั้นครับทุกคนเป็นเป็นการอ่าสร้างสาพัฒนา ซึ่งก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถของบุคลากรของคนในชาตินะครับทุกคนถึงได้เจริญแบบนี้ ถึงได้ศรีวิไลแบบนี้เนาะและประชาชนเองก็มีการศึกษา ประชาชนเองก็มีความรู้ความสามารถในการหาเงินในการสร้างรายได้นะครับ ไม่เฉพาะรัฐนะบ่าวแจ๊บเชื่อว่าถ้ารัฐอย่างเดียวนะไม่ไหวหรอก ถ้าประชาชนไม่มีความฉลาดเลยนะครับ นี่ฮะเพราะว่ารัฐเองก็อาศัยภาษีของประชาชนเนาะรัฐไม่ได้เป็นผู้ที่หาเงินได้อย่างเดียว ประชาชนเป็นคนที่หาเงินและก็นำภาษีของประชาชนมาสร้างชาตินะครับ นี่ฮะโอ้โหครับทุกคน มันยืนยันได้ว่าประเทศไทยนั้นเจริญแล้วจริง ๆ ครับทุกคนนะ ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับผม สวัสดีครับ